น้องค่ะในแหนมหนังหมูกะประมาณห้าร้อยยี่สิบกรัมนะคะที่ราคาเด้อแล้วหลากะให้อ่าพริกสดมาให้แล้วก็กระเทียมสดแล้วก็กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งด้วยนะคะนี่ อันนี้เป็นแล้วเด้อค่ะถ้าแหนมมันเป็นมันจะเป็นแบบว่าอ่าเนื้อมันจะแน่นๆนะคะ เนื้อแน่นๆแล้วก็สีจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะพี่น้องค่ะเด้อ หอมค่ะไม่คาวด้วยนะจ๊ะนี่หนึ่งก้อนก็เป็นแบบนี้เลยค่ะเห็นบ่แคนแอนแตนแน่นแอนแตนนี่แม่จ๋าสวยมากเลยนะคะ นี่ หนังเยอะมากแม่หนูบอกเลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หนูนี่แม่ <laughs> ส้ม ส้มไข่ปลา นี่แต่ว่าวันนี้หนูกินส้มไข่ไส้ไข่แปะไส้ไข่ปลาแบบสุกเด้อหนูเอาไปห่อหมกเอาค่ะแม่ค่ะนี่ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะมาจ้ะมาแม่จ๋ามา อะไรแตกมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อหนูขออนุญาตกิน ส้มไข่ปลาก่อนโอ้มีทั้งพริกมีทั้งกระเทียมให้ด้วยแม่เด้อ อือหือ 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 หนูว่าอยากกินปลาจอม อร่อย แม่เมืองหนังหมูเยอะมาก ส่งมาเป็น รอบที่หกหมดวันนี้นะคะพรุ่งนี้เป็นรอบที่เจ็ดนะคะ รอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหก ดีการพระรามแปดค่ะ อะไรมือนี้แมงวันคือหลายแถบป้าดแม่มึง อืม อร่อยค่ะ อันนี้สี่วันแล้วนะ สมพอดี ผสมปีดเด้อ เราไม่ได้ใส่ข้าวไรเวอร์ แล้วก็ไม่เค็มด้วย อืม อืม อ๋อ ส้มไข่ปลา ได้ทั้งสุกได้ทั้งดิบค่ะ อืม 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 ว่า แต่ว่าเริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ อืม กับแตงกวาก็เข้ากันมาก ก่อนแบบง่ายกินมาเมื่อดอกแม่เอ้ย อ๋อ อืม เอาแล้วจ้ะเด้อแป๊บนึง มาเลย เอกสารพี่น้อง หนาวแล้วยันเปียกฝน ยันฝนลงเฮมอีกนะอืมเอาซะพี่แหละนวลงุดนี้กับแมงมัน แซ่บแห้ง ตรงปกค่ะหนูพูดเลย พบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า